สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี ช่องของเด็กผีสายอวยนะครับผมวันนี้ น่าจะเป็นคุยก่อนเกมแหละนะครับมี สองเรื่องหลักๆแล้วกันนะนะครับผมคือโอเคครับผมมันมีคุยก่อนเกมนะครับผมแล้วก็ มันมีข่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับ อ่าเอริกเทนฮากนิดหน่อยนะครับแล้วก็ การต้อนรับ ของเป๊ป กูเดียโอล่าสำหรับผมเองนะนะครับผมคือมันมีตัวนี้นะครับผมมันมีจดหมายเนาะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปคุยก่อนเกมเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดถึงจดหมายของเอริกเทนฮากก่อนนะครับ คืออันนี้ผมดูมาจากเพจอาเมียเนาะนะครับผมมันเป็นจดหมายของเอริกเทนฮากนี่ พาดหัวมาเลยนะของอาเมียคือจดหมาย ของเอริกเทนฮากถึงแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขออนุญาตอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับผมก็คือจดหมายของเอริกเทนฮากนะครับผมถึงแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ถึงแฟนๆที่รักทุกคนนะครับผมก่อนอื่นผม อยากขอบคุณพวกคุณขอบคุณที่อยู่เคียงข้างสโมสร เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เกมในบ้านนะครับหรือว่าเกมที่เราต้องเดินทางไกลนะครับ หรือการแข่งขัน ที่ยากลำบากที่โอลด์แทรฟฟอร์ด กำลังใจของทุกคน ไม่เคยลดลงไปเลย บรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เขาเรียกอะไรนะ มักจะเต็มไปด้วยพลังงานอันน่าตื่นเต้นเพราะทุกคน รู้สึกถึงมันได้หลายครั้ง และแม้ในเกมเยือนนะครับผมในการได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนๆที่ดังกึกก้องในสนามของคู่แข่ง ไม่ว่าจะทำการแข่งขันนะครับในบอลอังกฤษบอลยุโรปนะครับ หรือในทัวร์นาเมนต์นะครับอ่าซัมเมอร์ มันทำให้ผมรู้สึกนะครับถึงอ่าความรู้ เขาเรียกไงนะอ่ามันทำให้ ผม รู้สึกพิเศษอย่างมากอย่างบอกไม่ถูกนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้พบกับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลก การได้เดินตามท้องถนนและพูดคุยกับแฟนๆในอังกฤษยุโรปเอเชียออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรหรือว่าตัว อเมริกาเนาะ พวกคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผม และสื่อถึง ความเป็นหนึ่งเดียวอันแข็งแกร่ง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอล ของเรายอดเยี่ยมมาก ผมอยากขอบคุณที่มอบความรู้สึกนี้ให้กับผม และ ขอบคุณกำลังใจของพวกคุณ ผมยัง อขอขอบคุณทีมงาน ทุกฝ่ายของสโมสรที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี หรือยากลำบาก เราคว้าถ้วยแชมป์ มาสองถ้วย มันจะเป็นความรู้สึกที่ผมจะเก็บรักษาไว้ตลอดชีวิต แน่นอนว่าความฝันของผมคือการคว้าแชมป์ ได้ให้มากที่สุด หรือว่ามากกว่านี้ แต่เสียดายนะครับที่ความฝันนั้นต้องจบลงแล้ว ผมขออวยพรให้แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ และมีเกียรติ อันยิ่งใหญ่เพิ่มอีก กำลังใจของพวกคุณและความอบอุ่นจากทุกๆคนในสโมสรทำให้ผมรู้สึกความรู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้าน ขอบคุณสำหรับ บทหนึ่งในชีวิตเอริกเทนฮาก ซึ้งไหมล่ะ ซึ้งไหมล่ะ ซึ้งจริงนะครับผมก็แน่นอนนี่คือ จดหมายอำลาของเอริกเทนฮากอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ แน่นอนครับเขาออกมาขอบคุณแฟนๆแหละนะครับหลักๆก็คือแฟนๆอย่างเราเนี่ย ที่ ไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไงเราก็เชียร์อยู่เสมอนะครับแล้วก็มันมีอีกจดหมายตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจอันนี้ผมก๊อปมาจากพี่อ้ำเลยนะฟุตบอลจีเนียส คือเขาบอกว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับพูดถึงรูเบนอโมรินนะครับยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและ สู่ประเทศอังกฤษ เรา เราจะกล่าวแสดงความยินดีให้กับเขาในวันอังคารหน้า พวกเราเจอกัน มาแล้วนะครับเมื่อสองปีที่อ่าเมื่อสองปี หรือสามฤดูกาลก่อนในแชมเปี้ยนลีกดังนั้น ก็ยินดีต้อนรับ ต้อนรับเด็กใหม่เปล่าเป๊ป <laughs> ต้อนรับเด็กใหม่เปล่าเป๊ป ก็แน่นอนครับทั้งบทความ ของ ไม่ใช่ดิ จดหมายอำลาของเอริกเทนฮากแล้วก็การต้อนรับของ อ่า เป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับที่กล่าวคำต้อนรับแล้วกันเนาะนะครับผมแต่ก็อย่าต้อนรับเด็กใหม่มากนะเป๊ปขอร้อง <laughs> ขอร้องเลยนะครับผมก็แน่นอนครับในวันอังคารเขาจะเจอ อ่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในบอลยุโรปนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะออกมายังไงอันนั้นก็เรื่องของซิตี้เขานะครับผม แต่ผมก็น่าจะได้ดูนะผมผมจะตามดูอโมรินนี่แหละ <laughs> ว่าเขาทำสปอร์ติ้งประมาณไหนนะครับ อ่าส่วนบทสัมอ่าส่วน จดหมายอำลาของเอริกเทนฮาก ซึ้งว่ะสำหรับผมแม่งโคตรซึ้งเลย มันเป็นอะไรที่แบบคือเขาไม่ได้โทษอะไรเลยนะ เขาไม่ได้โทษไปที่สโมสรเขาไม่ได้โทษไปที่ผู้เล่นครับเขาออกมาขอบคุณ ทุกคน ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณสโมสรที่ แน่นอนครับในช่วงในช่วงระยะเวลาที่มันดี ทุกคนแม่งสุดยอดนะครับ support เต็มที่ แต่พอเวลาที่มันแย่แน่นอนครับ อารมณ์หัวเสียอะไรต่างๆ มันมีแน่นอนโดยเฉพาะผม นะครับ ก็ขอบคุณเอริกเทนฮาก คืนแล้วกันนะครับ ที่ทำให้เรา ได้สองถ้วยในสองปีที่ผ่านมา แต่ก็ถ้า เอริกเทนฮากได้ ฟังผมนะ ถ้าฟังภาษาไทยออก <laughs> คือแบบไม่รู้สิ ช่วงหลังๆอ่ะเหมือนเขาปวดหัวกับอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเขาออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ ได้ คุมทีมระดับกลางๆ เขาอาจจะไม่แบบมีความเครียดอะไรมากขนาดนี้ จนกระทั่งเอาแบบ ฟูลแบ็กไปเล่นเพลย์เมเกอร์คือมันบ้าไปแล้วอะณตอนนั้น ใช่ มันบ้าไปแล้วจริงๆนะครับ ก็ ขอให้เอริกเทนฮากโชคดีแล้วกันนะครับ โชคดีแล้วก็ไปอยู่กับทีมใหม่ ให้เขาได้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของอาชีพการงาน ระดับแบบ ผู้จัดการทีมนะครับ ทีนี้นะครับคุยก่อนเกม พรุ่งนี้ เกมเยือนครับ เกมในบ้านเกมโอลด์แทรฟฟอร์ด เราจะเจอ เชลซีครับ แน่นอนเชลซีช่วงนี้แม่งเหมือนกับแมนยูอย่างหนึ่งนะ คือแบบทำอะไรก็ไม่ลงตัว <laughs> ทำอะไรไม่ลงตัวสักอย่างเลย คือโค้ชมาใหม่ ผู้เล่นคนใหม่ นู่นนี่นั่นจับลงมาแม่งไม่ลงตัว เหมือน <coughs> ขอโทษครับ เหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย คือทำยังไงมันก็ไม่ลงตัวตอนเนี้ย เรื่องของสไตล์การเล่นเรื่องอะไรต่างๆ คือมันเหมือนเอา สิ่งที่แบบ บอลมันแย่ๆมาเจอกับบอลที่มันแย่ๆ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้สิ บอลสามหน้าสำหรับผมคือแบบมันออกหน้าไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับจังหวะเกมล้วนๆ แต่โดยส่วนตัวผมนะนะครับผมผมเห็นว่า เกมที่ผ่านมาแมนยูเราทำได้ดีในเรื่องของการจบสกอร์ครับ กานาโชคมมากๆนะครับผมมีใครบ้างอีกคาเซมิโร่ยิงไกลอย่างคมอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าถ้า ถ้ารุดนะครับถ้าฟานนิสเตลรอย ทำได้เหมือนเกมที่ผ่านมา มันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับผมนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็เราจะนึกถึงไมเคิลคาริกอะตอนสามนัด ชนะอาร์เซนอลได้อะไรประมาณนั้น ก็ต้องมารอดูกันครับ ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นบาดเจ็บสำหรับผมเอง ที่ตามมาก็ยังเป็นคนเดิมๆนะครับผมแน่นอนครับ โยโรเจ็บ มาเลเซียลูกชอเจ็บนะครับผมแล้วก็คอบบี้เมนูเจ็บเมสันเมาส์เจ็บ แฮร์รี่แม็กไกวร์ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่มันมีข่าวว่าจะกลับมาไม่รู้จะกลับมาจริงหรือเปล่า ส่วน สิบเอ็ด รายชื่อ สำหรับผมเองนะที่คาดหวัง ทุกคนคาดหวังเหมือนผมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับก็ต้องลองจัดจัดกันเองนะเพื่อนๆผู้รักษาประตูแน่นอนผมว่าก็ยังเป็นอันเดรโอนาน่าแหละนะครับผมมือหนึ่ง ตลอดกาลณตอนนี้ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับผมส่วนตัวผมเองนะผมคิดว่ารูดฟานนิสเตลรอยจะใช้เป็น ใครนะลิซันโดมาติเนสจับคู่กับมาไทเดลิกครับส่วนแบ็กซ้ายนี่เราเห็นแล้วแบ็กซ้ายตอนนี้ คือมัสตราอุยนะครับเขาเล่นได้เล่นดีด้วยนะครับผมแล้วก็แบ็กขวาใช้ดาโล่เหอะ คือแบบเติมมันมากสำหรับดาโล่นะแต่ว่าเกมรับก็คือหลุดๆไปก็ช่างมันเถอะ มีมาไทเดลิกคอยซ้อนอยู่ ไว้ใจได้นะครับส่วนคู่กลางเป็นคู่ที่เราอยากเห็นมันนานแล้วก็รุดฟานิตลอยทำให้เราเห็นแล้วว่ามันเล่นได้ นี่เลยคาเซมิโร่จับคู่กับอูกาเต้เล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยซ้ำนะครับในนัดที่ผ่านมาเบอร์สิบครับจอมทัพเป็นบรูโน่แฟร์นันนะครับปีกซ้ายนะครับผม เอาตัวจริงไปเลยนะครับผมมาคาราฟอร์ด ปีกขวา เอ้ยไม่ใช่ดิปีกซ้ายกานาโชปีกขวามาคาราฟอร์ดสลับกันเล่นสองคนนี้มันสลับกันได้ คือขึ้นอยู่กับจังหวะบอลนะคือจังหวะไหนบอลจะไปทางไหนมากกว่า ลองสลับเล่นสลับอะไรดูนะครับแต่ผมคิดว่า ริมเส้นสองฝั่งเนี้ยก็ต้องเป็นสองคนนี้แหละคือกานาโชกับทาง มาคาราฟอร์ดหน้าเป้า หน้าเป้าน่าจะเป็นรัสมุสฮอยลุนครับไม่น่าจะเป็นเซิร์กซีแล้วถ้าเกมใหญ่อย่างเงี้ยถ้าฮอยลุนพร้อมฮอยลุนครับ แต่ถ้าเกิดฮอยลุนไม่พร้อมก็ต้องเป็นทางเซิร์กซีนะ แต่สำหรับตัวส่วนตัวผมเองผมอยากให้ฮอยลุนลงเกมใหญ่เกมนี้ครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน เข้ามาฟังจนจบคลิปรบกวนกด Subscribe กดไลค์ช่องให้เราด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบเรากดไลค์ครับแล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์ครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีครับ